ครั้งนี้ทำเหมือนกับว่าประเทศไทยเราไม่มีกฎหมายเลยอ่ะเขาเปิดเป็นร้านเหมือนร้านสะดวกซื้อเซียนเมื่อไรก็แวะมา
อืม อุ๊ยได้เหรอปกติมันต้องหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
ได้สิคะ อันนี้เซียนเมื่อไหร่ก็แวะมาได้เลยเพราะว่าร้านนี้เปิดขายยาบ้า 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
โอ้โฮ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงเหยียดเท้ามาเหยียดเท้ามา
ร้านนี้แหละค่ะที่เปิดเป็นร้านแล้วก็ขายยาเสพติดตลอด 24 ชั่วโมงเลยเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปแล้วก็รวบ2ผัวเมียที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของร้านเอาไว้ได้นะคะของกลางที่ได้มียาบ้าทั้งหมด
นั่งลงนั่งลง
420 เม็ดมียาไอซ์ 78.33 กรัม
นั่งลงนั่งลง
แล้วก็มีลูกค้าที่เดินมาซื้อยาทั้งคนไทยทั้งชาวกัมพูชาเดินมาซื้อกันอยู่ตลอดเลยค่ะเจ้าหน้าที่เอาหมายศาลนะคะไปที่บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ถนนฝั่งซ้ายหมู่บ้านกิโล2ตำบลอรัญญประเทศของจังหวัดสระแก้วหลังจากที่สืบทราบมานะคะว่าบ้านเนี่ยไม่ได้เปิดเป็นแค่ที่พักอาศัย
เหยียดเท้ามาเหยียดเท้ามา
อืม
แต่ว่าเปิดเป็นลักษณะเหมือนร้านขายของชำร้านสะดวกซื้อคุณผู้ชมแต่มันเป็นร้านสะดวกซื้อยาขายยาบ้ากัน 24 ชั่วโมงเลยค่ะดัดแปลงตัวบ้านติดตั้งกรงเหล็กมีกล้องวงจรปิดแล้วก็ระบบป้องกันการตรวจค้นด้วยนะเขาเปิดให้ซื้อได้แบบ walk in ไม่ต้องจองด้วยนะพี่บอลคือไม่ต้องโทรมาเช็คอะเดินมาเมื่อไหร่มียาบ้าจำหน่ายให้แน่นอนในระหว่างการตรวจค้นค่ะเจอคนเข้ามาเข้าไปแอบในบ้านก่อนนะเจอคนมาซื้อยา
อืม อืม
30 กว่าคนลูกค้าเดินเข้ามาซื้อยาบ้าทีเดียวอะเจ้าหน้าที่ก็เลยรวบตัวเอาไว้หมดเลยค่ะแล้วก็ดำเนินคดีแจ้งข้อหาครอบครองยาเสพติดประเภทที่
อืม
1 ทั้งยาไอซ์กับยาบ้าเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายรวมไปถึงการจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 เพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยโอ้โหเปิดเป็นร้านสะดวกซื้อแบบสะดวกโยธินเลย
อืม เออ
ร้านขายยานี่คือยาจริงๆนะ
แล้วน่ากลัวตรงที่มีของ standby ตลอด
24 ชั่วโมงคุณจะมาตอนไหนก็ได้
เออแปลว่า
ตามสโลแกนเลย
อย่างแรกเลยนะคือสต็อกของไว้เยอะหลังที่2ก็คือมีสายคอยส่งให้ไม่ขาด
ค่ะ
เออฝากพี่ตำรวจด้วยนะครับครั้งนี้ก็พอจับได้เราก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาแต่อยากให้กวาดล้างตัดต้นทางให้หมดสักที